แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณแดงผมชื่อเจริญแบบรันสินะครับครับส่วนน้ำเงินผมชื่นบอกทองและเต็มไทยครับอ่ะสอบถามความพร้อมของพี่ชูก่อนนะครับมหน้าใสเลยขายครีมด้วยนะครับมาซ้อมด้วยนะนะครับเป็นไงบ้างครับเตรียมตัวไฟนี้มากี่วันก็เป็นเดือนครับเพราะว่ารายการเลือนครั่อ่าตอนแรกจะเจอใครอ่ะตอนแรกจะเจอพี่ก้าวหน้าอ่าแล้วก็มีสลับปรับเปลี่ยนน้าหนักอาจจะไม่ลงตัวกันนะครับวันนี้เรามา141หลายคนกังวลมากน้าหนักนี้เราไม่ได้ชกนานแค่ไหนอ่ะก็ ร้อยสี่สิบครึ่งเมื่อล่าสุดกับลุงกิบอ๋อลุงกิบร้อยสี่สิบครึ่งมันต้อเสมอกันนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหายังไหวอยู่นะครับร้อยสี่เอ็ดนี่เรามาชั่งเมื่อกี้เท่าไหร่นะเกินจุดสองครับโอ้สบายสบายนะครับคุมกิโลเนี่ยพี่กัดเนี้ยก็สี่ห้าโลประมาณสี่ห้าโลนะครับซ้อมอยู่ผู้กองรันครับผมนะครับมีตัวใหญ่ใหญ่ใครบ้างซ้อก็มีน้องแสงมณีไปปั๊มด้วยครับอืมก็มีต้องน้ำพายมุสัใหญ่ครับครับร่างกายสมบูรณ์ผลงานล่าสุดต่อยใครไว้แพ้ เพชรพรมลุงน้ำหนักเท่าไหร่วันนั้นวันนั้นต่อแล้สี่สองอ๋อวันนั้นต่อแล้วสี่สองนะครับเคยเจอมันกี่ครั้งแล้วครับใช่คนนี้แหละไปเจอกันสามครั้งเป็นไงบ้างครับก็สองไฟแรกแพ้พี่เขานะไฟเยอไทยผมชนะออกมาแก้มือมีการต่อไหมสามครั้งเท่าเข่ากันหมดเลยนะครับคนที่วางแผนไว้ยังไงไปวางแผนไปเรื่อยๆแล้วก็มีจังหวะฉายก็ฉายเนาะเราเป็นมวยเข่าอยู่แล้วเขาก็เข่าเหมือนกันปีนี้อายุไหนครับคุณเิน 27ครับอ่าจากจังหวัดน้ำหนักปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ70นะครับอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยก่อนครับครับผมก็ฝากพี่น้องทุกๆคนนะครับช่วยเชียร์ช่วยเจริญด้วยครับครับก็ยืนนี้ทำเต็มที่ครับอ่าตอนนี้เกินอยู่0.2เราไปสบายเราไปลดน้ำหนักเลยครับโอเคจะคุยพี่บอยบ้างพี่บอยเป็นไงบ้างพี่บอยโอ้โหนี่คิวหน่าคิวฮอตเลยนะเออคิวฮอตพอๆกับนี่เลยลำน้ำมูลเล็กพอๆกับยอดมวยเลยอ่บเป็นไงบ้างพี่บอยการซ้อมเป็นไงนี่ครับ ซ้อมมากี่วันซ้อมมาประมาณ20วันอ่าซ้อมอยู่ทีเคครับ่างกายทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับผแต่ครับน้ำหนักตัวนี้มาเท่าไหร่พี่บอยน้ำหนักผม60กิจครึ่งของ18ครับครับแล้ววันนี้มาเท่าไหร่ตอนนี้มาช่างวันนี้143ครึ่งครับเกินไปครึ่งปอนด์ครึ่งปอนด์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับการที่ซ้อมเยี่ยมอยู่แล้วนะครับส่วนแผนการชกดีกว่าเจอกับพี่ชูมา3รอบแล้วเนี่ยแพ้แพ้ล่าสุดแต่ชนะมา2ครั้งแล้วนะครับแพ้ยังไงแพ้ลูกไหนแพ้ล่่าสุดเนีย ไอ้น้องก็โดนเดินตีเขาอ๋อน้องเขาบทบทเราจนยุบไปเลยครับแต่สองครั้งแรกเราชนะยังไงเราชนะครั้งแรกครับผมเป็นรองท่าเดินตีตีก้านคออ๋อจำได้ละวจำได้ละที่เตะก้านคอแล้วเขามาที่รูินีปมัครับอ่าๆแล้วก็พลิกอ๋อแล้วที่สองบ้องกันแชมป์รูบินีครับอ่าๆควชนะขาดไหมหรือว่าเบียดเบียดเหมือนกันเบียดเหมือนกันจู่สามครั้งเลยได้เสียหมดเลยครับนะครับครั้งครั้งสี่ว่าไงบ้างเนี่ยพี่ครั้งสี่ก็ดูคืนนี้ครับน่นพี่มิทว่าไงพี่ม เดี๋ยวไม่ทราบเลยไม่เจอนากมิเตอร์แต่ขึ้นมาเราเป็นรองตอนนี้ก็น่าจะมีอันเฉี่อยู่แล้วครับนะครับอฝากรายการมวยหน่อยพี่บอยฝากเป็นไว้ทุกคนครับช่วยติดตามเป็นกระจายผมด้วยนะครับผมครับโอเคขอนี้เต็มที่่แนนนออโเคดูเนื้อตัวหน่อยไปปล่อยเท่าไหร่สักทีนะครับจูเลนหเก้าเจ็ดสิบไปปล่อยเท่าไหร่โอ้เจ็ดครึ่งครับโอเคดูเนื้อตัวชัดๆเลยนะครับนี่โอ้โหการเนื้อนี่ยอดั้งคู่เลยนะครับ